มาค่ะทานข้าว วันนี้ กะเพราพริก แห้งทอด อร่อย 10 ทุ่มแล้วกว่าจะได้กิน เดี๋ยวตามด้วยมีหอยนางรมด้วย จะขอทานข้าวก่อน น้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำจิ้มก็มี อ๋อ อันนี้คือเพื่อนแท้ ผักเป็นกระปุกเลย อร่อย ไม่ได้กินเมนูนี้นานแล้ว ถั่วต้องใส่ถั่ว ถั่วฝรั่งนะ ถั่วไทยแล้วไม่อร่อย ถั่วฝรั่งมันจะหอม แล้วพริกแห้งทอดกับผัดใส่กระเทียมให้มันกรอบๆ มันก็ทอดแล้วก็ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ใคร แต่บัวใส่โหระพา บัวไม่ใส่กะเพราหรอก บัวเป็นคนชอบ บัวติดโหระพามากกว่ากะเพรา หมูกรอบที่บัวทำไว้เมื่อวานนี่แหละ อร่อย มา มา มาทาน ทุกครั้งเลยเนาะ ทำกับข้าวก็ปล่อยตัวเองหิวตาลาย แต่บัวว่าบัวเวลาอยากทานอะไรบัวก็ต้องกินให้ได้ ไฟขึ้นไหลบ้างนะ โอเค เอาไว้นี่ก่อนหอยนางรมมาไว้นี่ก่อนเนี่ยมีหอยนางรมด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวอันนี้ว่าร่วง ขึ้นมาดูด้วยว่ามีใครไลฟ์บ้าง เดี๋ยวทานข้าวก่อนหอยนางรมให้กินทีหลังเพราะว่าตอนนี้รู้สึกเลย หิวข้าวมาก วันนี้มาดึกมาก มีหมึก ผัดเนย จิ้มกับน้ำจิ้มสามน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ที่รู้ตรงนี้ขอลองท้องข้าวก่อน ถึงจะทานดึกก็ไม่อ้วนหรอกทานข้าวเพราะว่า บัวทานข้าววันละมื้อ ที่จะอ้วนคือตัวเนี้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อย Sorry. น้องโกขึ้นไลฟ์แหละ สวัสดีจ้าทุกท่านขอทักทายรวมนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรอร่อย ฉุนพริกตั้งแต่ทำกับข้าวนั่นแหละว่า ปลาหมึกสดมากเลยอ่ะ ไปร้านจีนมา มาได้ปลามาสามตัว ปลาหมึกสองตัว หอยนางรมหกตัว มีปลาซิบัสมาด้วย ไว้เดี๋ยวจะทำนึ่งจิ้มแจ่วกับข้าวเหนียว เมนูวัวกินน่ะไม่มีอะไรเนี่ย นานๆวัวจะอะไรนะ วัวจะทานเมนู โอ้โห มือบัวแห้ง ลืม บัวทำแกะปลาหมึกอ่ะ บัวไม่ได้ทาครีมแห้งหมดละ แล้วไม่ใช่บัวแกะไอหอยนางรม ลืมทาแฮนด์ครีม <laughs> โอ้ย อร่อย อร่อย หาย วันนี้ตอนทำนะบัวแบบหิวมากเลยอะ ที่จริงวันนี้นะแพลนจะกินหอยนางรมก่อน แต่ไม่ไหวเพราะว่าตัวเองหิวจัด ก็เลยต้องรองท้องก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อิ่ม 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 อร่อยมาก